เช้านี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตื่นแล้วรู้สึกอากาศหนาวนะคะ แล้วก็มาดูต้นกุหลาบสิคะ นี่ไง ดูนะคะ มันเหมือนมีน้ำค้าง อาการประมาณแม่คะนิ้งอะค่ะ ดูสิ โอ้ โอ้ย ตื่นตาตื่นใจมาก เห็นแล้วน่าจะปลูกให้เต็มสวนเลย ดูความสวยงามนะคะ นี่แต่ละดอกสะพรั่งแล้วก็มีน้ำด้วย ส่งความสดชื่น ช่วงเวลาเช้าให้กับทุกๆคนนะคะ จากใจสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆ น่ารักน่ารักจากสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ บ๊ายบายค่ะ